ขอเนียนๆตำรวจ นี่มาเทรนให้นะเนี่ย โอ้โห เอ้า ว้า หลอกทั้งตำรวจหลอกทั้งตัวเองอะฮะไปเจอทางตัน <laughs> เอ้าไปเจอทางตันอ่ะหลอกตัวเองนี่หว่า คอยหมุน นางไป ทั่วกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาย ทิ้งน้องไงนะก็คือครอบครัวยังที่เป็น เนี่ย จากดวงตาฉัน มองไม่เห็นเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ ไอ้พี่น่าทักมาว่าไงโทษทีไม่ได้ตอบขับรถอยู่3 วันนั่งเรียบเปล่า
เออไม่รีบไม่รีบโอเค
โอเค
อ่ะแล้วหมองอยู่ปะ
มองอยู่นะเดี๋ยวเอาอย่างมองก็ได้น่าจะขายได้เยอะอยู่
ได้ได้ได้โอเค
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุข กลับกันว่ารถนี้เป็นรถที่เข้ามือผม ไม่ใช่เข้ามือเขาเรียกว่าเข้าสไตล์ผม การปรับจูนครั้งนี้เหมือนว่ามันเข้าสไตล์ผมมากกว่าเดิม เข้าสไตล์ที่ผมเล่นนะ เอ้า ไปจากดวงตาฉัน จูนไปจูนมาเข้ามือขอบเฉย <laughs> จริงอันเนี้ยจูนไปจูนมาเข้ามือขอบเฉย สังเกตไหมพอเป็นแบบนี้ผมไม่ค่อยพลาดเลย พอรถมันเป็นแบบเนี้ย ใช่ไหม เพราะ
เดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวไปซ่อมถ้ารอบนี้ไม่เกม นั่งมองดูดวงดาว ลองไปวิ่งรถตำรวจดูยังครับยังเลย บ่นไปบ่นมาเข้ามือเฉย <laughs> ไม่เกี่ยวอารมณ์ดีไม่เกี่ยววันนี้อารมณ์ดีเลยไม่ค่อยพลาดจริงเหรอวันนี้อารมณ์ดีเหรอ5 นาทีคือ5 นาทีหลังจากหลุดถูกต้องไหมไม่ใช่5 นาทีหลังจากเริ่มไล่ใช่ป่ะ เจอกันโหนเวอร์วัยรุ่น ขอเนียนๆตำรวจ นี่มาเทรนให้นะเนี่ย โอ้โห ตำรวจงงเลยอ่ะตำรวจงงเลยเจอกูเล่นอย่างงี้ตำรวจงงเลยอ้าว ตำรวจไปไม่เป็นเลยทีงี้ เจอขอบเล่นอย่างงี้ตำรวจไปไม่เป็นเลยอ้าว อ้าว ตำรวจงงขอบเลย อะไรของไอ้ขอบวันเนี้ย อ้าวไอ้ขอบมันไปไหนวะมันหายไปไหนแล้วอ้าวตำรวจงง อ้าว งงเลยอ้าวงงทีนี้อ้าวงงงเลย อ้าวอ้าวหายไปไหนวะหลุดไปไหนอะอ้าว เอ้า ว้า หลอกทั้งตำรวจหลอกทั้งตัวเองอะฮะไปเจอทางตัน <laughs> เอ้าไปเจอทางตันอ่ะหลอกตัวเองนี่หว่า <laughs> อะไรวะ จะไปหาผมที่แลนด์ ว้างงจังเลยอ่ะ จุกหลอกตัวเอง จุกทางตันนี่เป็นไง โอ้โห ความพยายามเขาสูงนะตำรวจ ดูดิดูดิดูดิตำรวจอยู่สี่แยก ดูดิดูตำรวจดิดูตำรวจดิดูตำรวจดิ ดูดิ โอ้โห เห็นป่ะเมื่อกี้เห็นตำรวจสี่แยกป่ะแบบป่ะ เขากำลังจะไปแลนด์ เขากำลังจะไปปิ่นเกล้า ถ้าตำรวจขึ้นมานี่ผมช็อกนะครับพี่ เฮ้ยมันมีอยู่ คนดูอยากเล่นใช่ไหมอยากเล่น timing ใช่ไหม แป๊บนึงถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี timing อยู่ สคริปต์ โอ้โห เมื่อกี้เห็นปะเห็นแวบๆปะเห็นแวบๆเมื่อกี้ ไม่ค่อยไว้ใจตำรวจเลย กลัวไงไม่รู้ วอนในใจน้องไม่มีใครวอนในลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง โอเคมีอะไรเล่นแล้วเห็นว่ามีอะไรเล่นแล้วเห็นไหมเอาไว้มุมไหนดี เอาไว้มุมไหนดี มุมไหนคนดู เห็นว่ามุมนี้ป่ะ มุมนี้ป่ะ มีอะไรเล่นแล้วเห็นว่ามีอะไรให้เล่นแล้ว
อาจจะเพียงแค่ลมที่พัดมาเวลาที่ฉันเดินแล้วเจอกับดอกไม้ คนที่ยิ้มเมื่อเห็นทันใด
เราปิดวอลไปแล้ว
พอแล้วก็สุขใจ ที่ได้เดินผ่านทาง อาจจะเจอทุกเช้าเรื่อยไป เหมือนแสงวันใหม่ให้ฉันได้เบิกบาน อยากให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปเพียงแค่ผ่านไปเดียวก็คงไม่นาน ก็ลืม
ชี้เขอบหลงทาง ขอบไม่ได้จุกเลยเลยครับแล้ว ขอบหลงครับ เดี๋ยวผมจะลองข้ามไปฝั่งนู้นนะคนดูจบกองนี้ผมจะข้ามจากนี้ไปฝั่งนู้นนะ แล้วเดี๋ยวว่ากันว่าลายนี้จะเล่นได้ไหมไป train มา ไม่ได้เป็น train หรอก อยากลองว่า ลายนี้จะหลุดไหม ไม่ได้ขับ safe ก็คืออย่างที่บอกว่า พอปรับจูนรอบนี้มันเข้ามือผมกว่ามันเข้า ให้คำว่าเข้าสไตล์มันเข้าสไตล์ที่ผมขี่มากกว่าเดิมก็เลยแบบดูง่าย ไม่ชนแรงไม่ชนต้มอะไรอย่างเงี้ย ชนแบบนิดๆหน่อยๆ
ไม่มีอะไร คืนย้อนมา
เพลงด้วยแหละเพลงมันได้วันนี้เพลงมันได้ <laughs> ตัวตึงมาแล้ว ตัวตึงมาแล้ว ตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว
เช่นเดิมแล้วเจอกับเรา
โอ้โหเนียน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 เลยเนียนเนียนเลย ความเร็วตกแล้ว